สาวไทยย้ำแค้นเกาหลีใต้เพิ่มโอกาสคว้าแชมป์วอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์เอเชีย สาวไทยย้ำแค้นเกาหลีใต้เพิ่มโอกาสคว้าแชมป์วอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์เอเชีย การแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงชิงชนะเลิศแห่งเอเชีย ครั้งที่ 22 ประจำปี 2566 PPTV 22 N Asian Senior S Cola Women's Volleyball Championship วอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์เอเชีย 2023 ทีมชาติไทยพบ ทีมชาติเกาหลีใต้แข่งขันเวลา 15 นาฬิกา ณ สนามชาติชายฮอนโคราชประเทศไทย เกมนี้โค้ชด่วนดนัยศรีวัชรเมธากุลยังเลือกที่จะผสมผสานผู้เล่นจึงส่ง 6 คนแรกประกอบไปด้วย พรพันธ์เกิดปราด ทัดดาวนึกแจ้ง ศศิภาพรจันทวิสูตร ชัชชุอรโมกศรี ธนัชชาสุขสด วิมลรัตน์ธนพันธ์และปิยนุชแป้นน้อยรับหน้าที่ตัวรับอิสระและกัปตันทีมในทัวร์นาเมนต์นี้ เซตแรก เริ่มเกมเกาหลีใต้สู้อย่างเต็มที่ แลกคะแนนได้อย่างสูสีกับทีมชาติไทยแต้มเสมอกันที่ 11-11 กลางเซตสาวไทยเริ่มตั้งขบวนได้ดีขึ้น เป็นฝ่ายนำห่าง 22-17 และสุดท้ายเป็นสาวไทยเก็บเซตแรกไปก่อน 25-20 นำ 1-0 เซต เซต 2 เซตนี้โค้ชด่วนยังไว้ใจผู้เล่นชุดเดิมจากเซตแรก แต่ดูเหมือนว่าเกาหลีใต้จะเริ่มต้นได้ดีกว่านำ 3-1 ซึ่งของทีมชาติไทยคนที่โชว์ฟอร์มเด่นในวันนี้คือ โมเมธนัชชาแท้ที่ขึ้นเมื่อไหร่ได้แต้มทุกที กระทั่งไทยปาดเก็บเซตนี้ไปได้ในที่สุด 25-22 เซต 3 เกาหลีใต้เริ่มแผ่วอย่างเห็นได้ชัด โดนไทยนำ 3-0 จนเซซ่ากอนซาเลส โค้ชของเกาหลีใต้ต้องขอเวลานอกอย่างเร็ว กระทั่งกลับมาเล่นอีกครั้ง รูปเกมเกาหลีใต้ดูเหมือนจะดีขึ้นทำแต้มไล่จี้ไทยมาใกล้ๆช่วงกลางเซตแต้มอยู่ที่ 18-18 และสุดท้ายยังเป็นไทยที่ชนะไปได้ 25-23 ผลวอลเลย์บอลทีมชาติไทย 3-0 ทีมชาติเกาหลีใต้ 25-20 25-22 25-23 อย่างไรก็ตามสำหรับนัดต่อไปทีมชาติไทยจะพบกับทีมชาติเวียดนามเวลา 18 นาฬิกา ยังสามารถรับชมถ่ายทอดสดได้ทาง PPTV เช่นเดิม ภาพจาก AVC Asian Volleyball Confederation